โอ้ยแตกสวดสวดเลย ได้ปลาอย่างอันนี้โอ้ เอาไว้แล้วแรงอะละบัดนี้ โอ้มีตัวใหญ่โอ้ยพอเมื่อละหำพอเมื่อแล้ว พอเมื่อ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง ป้องปายท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นแบบวิถีชีวิตอีสานนะครับ การทำมาหากินนะครับพี่น้องในน้ำมีปลาในน้ำมีเขาครับ ดำหน้าดำไฮแล้วก็หาทำมาหากินตามพื้นที่พื้นบ้านของอีสานหมู่เฮานะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับนี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับนี่โต๊ะเบ็ดครับ โต๊ะเบ็ดนะครับนั่งแซวอยู่ครับตามฟังตามแม่น้ำนะครับพี่น้อง ฝนตกอยู่เมื่อคืนแต่ว่าตกบ่แห้งนะครับพี่น้องตกเบ็ดตกปลานะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง การทำมาหากินหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องบ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละครับ หากินหาอยากผู้ซื้อสอนย้อนแหก็มีนะครับพี่น้อง ตกเบ็ดตกปลานะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปชมนะครับ ว่าเพิ่นได้บ่หมานบ่นะครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ เออนะครับพี่น้อง การหากินหาอยู่แบบพื้นบ้านอีสานนะครับ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ทำมาหากิน เป็นจังไดแน่เนาะ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งครับเพิ่นตกเบ็ดนะครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่นะครับบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละครับเป็นจังไดแน่เนาะหมานบ่เนาะ มีอยู่บ่พ่อใหญ่พ่อใดอยู่บ่เอาขึ้นมาอ้าวนี่ของพ่อใหญ่มีครับ โอ้ โอ้พ่อใหญ่ส้มบาดโซ่แน่พ่อใหญ่ ยกโซ่แน่ยกโซ่แน่ โอ้ยยกป้าขึ้นบ่ต้องยกโป้เออเออโอ้ เอาเอา ขอเวลาก่อนครับแป๊บนึง <laughs> ที่บ่ได้น้ำเพิ่น เอามาเอามาเบิ่งเบิ่งหมานบ่มื้อนี้นะครับโอ้ นะครับพี่น้อง ตกเบ็ดครับมาตกเบ็ด เบิ่ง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 น้อยๆนี่มันได้บ่ เปิดได้ปลาหยังอันนี้โอ้ เอาไว้แล้วแรงอะละบัดนี้ โอ้มีตัวใหญ่โอ้ยพอเมื่อละหำพอเมื่อแล้ว พอเมื่อแล้วตัวบัดนี้ ไปไปเมื่อก่อน เมื่อก่อนเมื่อก่อน ใช่แล้วพ่อใหญ่บาดนี่เอาขึ้นมาเบิ่งเอาขึ้นมาเบิ่งกันแม่นอยู่บ่ มันบ่แม่น โอ้ยบัดสิเอาอีหลีบัดล้วนสิม ยังพ่อใหญ่ก็ได้ เนี่ยโอ้ ไอ้ไอ้ยกโซ่เดียวมาโซ่เนี่ยกล้วยมันพี่เนี่ยเว้า สุดยอดแล้วพ่อใหญ่เอาไหมเอาไหมเอาตัวไหมบัดนี้ เอา มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน ปึ๊บเอาเอา เอา เอาเอาเอา ปลาหยังพ่อใหญ่ปลาหยัง โอ้ปลาขะแยง เออ เอาเอาติดบ่พ่อใหญ่ บ่ติด เปียวเอาปลดจักบาทก่อนพี่ เอาละครับพ่อใหญ่ลงเล่นน้ำแล้วบัดฮ้อนคักว่าสั่นเบ็ดของ ข้านเอาข้านเอา อย่ายางยางบ่ได้ได้ขี้หินมันหลาย โอ้ เสือขึ้นแล้วนี่ เบิ่งมาขอเบิ่งเนี่ย โอ้ยแตกสวดสวดเลย โอ้ย ตรงนี้พี่น้อง โอ้ แต่ปอนของเจ้าปอน อ๋อ มาลูกหลาหมูมาทุกทาย <laughs> มาแต่เช้าคือมารอบใด บ่ สิไว้เมื่อคือกันล่ะเอาขึ้นมาโซ่มึง บ่ติด ใช่ จังว่าดิพ่อใหญ่ โอ้ได้หลายครับ น้ำมันขึ้นล่อมันลงอีกมือสองมือซะก่อน ได้ล่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกโซ่แน่พ่อใหญ่ ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก โอ้ เบิ่งของพ่อใหญ่เบิ่งบัดนี่ เออ ปลาขะแยง เอาครับว่าจะกลับเลยเด้อครับพี่น้อง เมื่อแล้วครับพี่น้องเอ้ยวันนี้ จะพอได้กินเลยนี่แหละครับ ปลาขะแยง ได้สองปิ้ง นะครับ จะกลับแล้วครับ ลาพี่ลาน้องอะเด้อครับพี่น้องหุ่นฟังหุ่นก็มีครับหุ่น ฟังหุ่นเพิ่นก็ตกเบ็ดหลาย ไปใส่พ่อใหญ่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับแล้วครับพี่น้อง สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ